ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับพบกันเป็นประจำกับผมปิงปองนะครับ ทาง Facebook Fanpage คนติดเล่า แล้วก็ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ วันนี้ครับคุณผู้ฟังครับผมมีเรื่องซึ่งมีความน่าสนใจอยู่พอสมควรครับ และก็เป็นเรื่องที่วันนี้เราน่าจะพูดกันได้ชัดเจนจั่วหัวไว้ว่านายในสุดเสน่หา อธิบายคำหัวเรื่องซะหน่อยครับ ก็คือว่าผมเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระราชฐานชั้นใน หรือว่าฝ่ายในเอาไว้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังมาพอสมควรแล้วนะครับ มีหลากหลายเรื่องที่เกิดขึ้นภายในรั้วพระราชวัง ซึ่งว่ากันว่าเป็นเมืองต้องห้ามนะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นฝ่ายในของในรั้วในวังเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่มีแต่ผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีจ่าโขลนซึ่งก็เป็นผู้หญิงในการดูแล แล้วก็ภายในฝ่ายในนั้นก็เต็มไปด้วยนางในซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าจอมหม่อมห้ามนะครับของพระมหากษัตริย์ในแต่ละยุคสมัย ผมก็เพิ่งเล่าในเรื่องของฝ่ายในของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับซึ่งเมื่อสัก100 ปีเศษๆแล้วนะครับก็ยังมีสภาพแล้วก็วิธีการประเพณีวัฒนธรรมในการใช้ชีวิตในฝ่ายในแบบนั้นนะครับทีนี้คำว่านางในแต่ผมจั่วหัวไว้ว่านายในมันก็จะมีความหมายตามคำเลยแหละครับคุณผู้ฟังครับเกริ่นให้ฟังอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับจริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่าประเพณีวังนะครับหรือว่าเป็นพระราชนิยมของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะครับแล้วแต่พระราชนิยมของพระองค์นั้นๆนะครับที่ผมกำลังพูดถึงนี่คือเมื่อผลัดแผ่นดินจากแผ่นดินรัชกาลที่5นะครับเข้าสู่แผ่นดินของรัชกาลที่6ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยฝ่ายในของแผ่นดินรัชกาลที่6เนี่ยท่านไม่โปรดที่จะให้มีนางในมากนักครับแต่ก็ยังมีนางในอยู่เพราะว่าพระราชวังฝ่ายในแต่เดิมเนี่ยข้าราชบริพารหรือแม้แต่เชื้อพระวงศ์เดิมซึ่งข้ามแผ่นดินมาจากแผ่นดินรัชกาลที่5เนี่ยก็ยังทรงประทับอยู่ในฝ่ายในของพระบรมมหาราชวังและก็เขตพระราชวังดุสิตเหมือนเดิมนะครับคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับตั้งแต่แผ่นดินรัชกาลที่5เนี่ยท่านสร้างพระราชวังเอาไว้ให้รัชกาลที่6ซึ่งขณะนั้นยังเป็นพยุพราชก็คือเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารนะครับสร้างพระตำหนักเอาไว้เรือนหนึ่งนะครับอยู่ด้านใกล้ๆกับพระราชวังดุสิตนะครับชื่อว่าพระตำหนักจิตรลดาซึ่งจริงๆเป็นโคละอันกับโคละที่กับที่พระตำหนักจิตรลดาและโหฐานในเขตสวนจิตที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ไม่ใช่นะครับตัวเรือนพระตำหนักจิตรลดาเนี่ยอยู่ติดกันเลยกับวังปารุสกวันนึกออกไหมครับตรงหัวมุมถนนราชดำเนินนอกนั่นแหละครับปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะครับเรามองจากถนนราชดำเนินนอกเข้าไปก็จะมองเห็นตัวตำหนักจิตรลดาเดิมนะครับเป็นหลังเก่าแล้วก็ที่นี่เองก็ปัจจุบันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับเข้าไปชมได้นะฮะทุกวันนี้พอรัชกาลที่6ท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็เสด็จเข้าไปอยู่ในพระราชวังดุสิตครับเพราะฉะนั้น ฝ่ายในของรัชกาลที่6เนี่ยก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายในที่ข้ามแผ่นดินมาจากแผ่นดินรัชกาลที่5นะครับฝ่ายในซึ่งเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ในแผ่นดินรัชกาลที่6เนี่ยก็มีมหาดเล็กหลายคนเลยครับที่เป็นฝ่ายในซึ่งดูแลใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6อย่างมากเลยครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็เป็นคนสนิทซึ่งว่ากันว่ามีบทบาทและก็มีอิทธิพลต่อการตัดสินพระทัยกับรัชกาลที่6พอสมควรนะครับผมกำลังพูดถึงมหาดเล็กซึ่งมีความสนิทสนมและก็อยู่ใกล้ชิดรับใช้เบื้องพระยุคลบาทของรัชกาลที่6อย่างมากเลยครับก็คือเจ้าพระยารามราคบนะครับผมเข้าใจว่าหลายๆท่านก็คงเคยได้ยินชื่อของท่านมาแล้วนะครับชื่อเดิมท่านชื่อหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญครับท่านเกิดเมื่อ 5 ตุลา 2433 เป็นบุตรของพระยาประสิทธิ์สุปการครับหรือหม่อมราชวงศ์ละไม้พึ่งบุญกับพระนมทัตพระนมทัตเนี่ยแม่ของเจ้าพระยารามราคบเนี่ยเป็นพระนมของรัชกาลที่6นะครับแล้วก็ท่านก็มีพี่น้องร่วมมารดาด้วยกัน3คนครับมีพี่ชายก็คือเชื้อพึ่งบุญนะครับหรือว่าท้าวอินทรสุริยานะครับซึ่งเป็นพนักงานภูษามาลาอยู่ในวังอยู่แล้วนะครับและท่านเป็นคนกลางครับแล้วก็มีน้องชายเป็นหม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญหรือมหาเสวกเอกหรือพระยาอนิรุทธเทวานะครับซึ่งก็เป็นมหาดเล็กใกล้ชิดรัชกาลที่6เช่นกันครับราชสำนักฝ่ายในในแผ่นดินรัชกาลที่6เนี่ยมีข้าบาทบริจาริกาถวายงานรับใช้เป็นมหาดเล็กชายหนุ่มเกือบทั้งนั้นเลยนะครับพระองค์ทรงคัดเลือกเอาไว้นะครับแล้วก็ใช้งานมากกว่าที่จะเป็นหน้าที่ของข้าราชสำนักในฝ่ายหญิงนะครับเจ้าพระยารามราคบเนี่ยเป็นบุคคลที่ว่ากันว่าเป็นนายในที่ทรงรักใคร่เชื่อถืออย่างมากครับแต่ก็ไม่มีใครพูดนะครับอย่างแน่ชัดว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับนอกเหนือจากการรู้ว่าเป็นผู้รู้ใจท่านเป็นรู้พระราชฤทัยท่านอย่างยิ่งนะครับก็ต้องบอกตรงๆครับในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องกว้างขวางนักในการที่จะมีผู้ชายรับใช้ใกล้ชิดนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นพระราชนิยมของรัชกาลที่6เองนะครับปัจจุบันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเรื่องที่ผมจะเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังในเรื่องของนายในคือเจ้าพระยารามราคบเนี่ยเป็นบันทึกนะครับซึ่งอยู่ในบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลครับไหนๆจะพูดถึงบันทึกเล่มนี้ก็ต้องกล่าวถึงท่านไว้หน่อยนะครับหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเนี่ยท่านเป็นพระธิดานะครับในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านประสูติแต่หม่อมเฉื่อยดิศกุลนะครับเมื่อ 17 กุมภาพันธ์ 2438 ครับมีพี่น้องร่วมพระมารดาเดียวกันก็คือหม่อมเฉื่อยดิศกุลเนี่ย3คนนะครับท่านเป็นคนโตครับก็คือมีหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยหม่อมเจ้าหญิงพิไลเลขาและก็หม่อมเจ้าหญิงพัฒนายุครับแล้วก็ว่ากันว่าท่านก็เป็นเชื้อพระวงศ์ที่สนิทสนมกับรัชกาลที่ 6 พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นนักบันทึกครับ ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยอยู่ในบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลนะครับ ท่านเขียนหนังสือไว้หลายเล่มครับ ก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิตตักใสเมื่อ 11 สิงหา 2533 นี่เองนะครับท่านอายุยืนถึง 95 ปีครับสิ่งที่ผมกำลังมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังเนี่ยมาจากหนังสือเล่มหนึ่งของท่านนะครับซึ่งจริงๆแล้วจะว่าเป็นหนังสือก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับเนื่องจากว่าแม้ว่าหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยเนี่ยจะได้เขียนหนังสือหลายเล่มนะครับแล้วก็มีสารคดีหลายเรื่องเลยเยอะแยะเลยนะครับมีประเพณีไทยมีชีวิตและการงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพแต่หนังสือเรื่องสิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นมีที่มาต่างกันครับหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยท่านเป็นนักบันทึกครับเรียกว่านึกง่ายๆก็คือท่านเขียนไดอารี่ครับท่านเป็นคนเขียนไดอารี่แล้วก็ท่านได้เขียนไดอารี่ไว้เก็บเอาไว้เป็นส่วนตัวครับไม่ได้คิดจะเอาไปตีพิมพ์ที่ไหนเลยนะครับแล้วก็เขียนไว้บันทึกในเรื่องราวที่ท่านเจอในช่วงพระชนชีพของท่านตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนแปลงการครองกระทั่งเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วนะครับยาวนานทีเดียวครับในงานศพของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยเนี่ยครับทายาทก็เลยเอาบันทึกซึ่งเป็นไดอารี่ของท่านเนี่ยมารวมเป็นเล่มนะครับแล้วก็พิมพ์เป็นหนังสืองานศพของท่านเองนะครับเรื่องราวในบทบันทึกของท่านน่าสนใจมากครับเพราะเป็นมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นไม่ได้รับรู้บางเรื่องเป็นเรื่องที่บันทึกเอาไว้ตรงไปตรงมานะครับพาดพิงถึงบุคคลหลายคนเลยแต่ว่าทายาทก็เลือกที่จะใส่จุดจุดจุดลงไปแทนนามหรือพระนามของบุคคลที่ท่านพาดพิงถึงหลายที่นะครับหลังจากนั้นบันทึกเล่มนี้ก็เลยถูกนำมาพิมพ์เป็นหนังสือครับตั้งชื่อหนังสือว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นโดยผู้เขียนก็คือหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลนะครับทุกวันนี้ยังมีขายนะครับและผมแนะนำคุณผู้ฟังว่าเป็นหนังสือที่น่าอ่านมากๆเรื่องนึงเลยนะครับเป็นบันทึกแล้วเป็นเรื่องที่บางเรื่องเราไม่รู้เลยนะครับหนึ่งในเรื่องที่ท่านบันทึกไว้ก็เป็นเรื่องของเจ้าพระยารามราคบนี่แหละครับเนื่องจากว่าท่านมีความสนิทชิดเชื้อกับรัชกาลรัชกาลที่6พอสมควรนะครับท่านก็มองเห็นเจ้าพระยารามราคบแล้วก็บันทึกเอาไว้พอสมควรเลยครับในบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเนี่ยท่านเล่าว่านามสกุลพึ่งบุญเนี่ยนะมีอ้างอิงถึงพระราชดำรัสว่าสกุลเนี้ยอยู่มาได้เพราะบารมีของพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ชุบเลี้ยงกันต่อมาครับเพราะว่าสายตระกูลของเจ้าพระยารามราคบเนี่ยมาจากกรมหลวงรักรณเรศพระองค์เจ้าไกรสรนะครับพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1เลยนะครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยมีอำนาจไม่ใช่น้อยครับหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยเนี่ยเล่าเรื่องที่เจ้านายทรงบอกกันต่อๆมานะครับว่ากรมหลวงรักรณเรศเนี่ยทรงปราดเปรื่องและก็มีอำนาจมากในแผ่นดินรัชกาลที่3ครับอีกทั้งเป็นผู้รู้ใจของรัชกาลที่3มากครับแต่อย่างไรก็ตามภายหลังเนี่ยเกิดกรณีขุนนางเนี่ยถวายฎีกาเรื่องลูกชายถูกกรมหลวงรักรณเรศเนี่ยทรงตัดสินประหารชีวิตครับรวมถึงคดีเรื่องพฤติกรรมทางเพศกับพวกโขนและก็ละครชายมีความผิดปกติตอนนั้นมันเป็นเรื่องไม่ปกตินะครับต่อมาจึงถูกลดพระยศลงครับเป็นแค่หม่อมไกรสรครับจากนั้นก็ถูกประหารชีวิตนะครับในปี 2391 ครับซึ่งก็มีผลกระทบถึงวงวานเพราะว่าถูกลดอิสริยศักดิ์ผู้สืบสายไปเลยนะครับหม่อมไกรสรเนี่ยมีลูกหลายคนครับโดยคนหนึ่งก็คือหม่อมเจ้ากำพลซึ่งมีลูกคนหนึ่งคือหม่อมราชวงศ์ละไม้นั่นเองครับซึ่งหม่อมราชวงศ์ละไม้นั่นก็คือพ่อของเจ้าพระยารามราคบนี่แหละครับส่วนฝั่งแม่ก็คือพระนมทัตเนี่ยหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยในบรรยายว่าเป็นคนดีนะครับเรียบร้อยมีศาสนา ไม่หลงไหลในบุญบารมีจนเกินควรนะครับแล้วก็เป็นคนตรงๆนิ่งๆไม่พลิกแพลงไม่ยุ่งเหยิงกับใครพระนมทัตเนี่ยมีลูกกับพระยาประสิทธิ์สุปการนะครับหรือว่าละไม้พึ่งบุญเนี่ยก็คือเจ้าพระยารามราคบและก็พระยาอนิรุทธเทวาครับซึ่งเป็นนายในคนโปรดของรัชกาลที่6เลยเช่นกันนะครับมีวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องนายในนะครับของชานันยอดหงส์นะครับอันนี้หาอ่านได้นะครับเล่าว่าสายตระกูลของกรมหลวงรักนเรศเนี่ยที่ต้องโทษอยู่อย่างไม่ค่อยสง่างามในราชสำนักเนี่ยจนกระทั่งรุ่นเหลนก็คือเจ้าพระยารามราคบเนี่ยแล้วก็พระยาอนิรุทธเทวาเมื่อมีพระราชบัญญัตินามสกุลเนี่ยจึงพระราชทานนามสกุลใหม่ว่าพึ่งบุญครับเนื่องจากว่าพึ่งบุญบารมีในรัชกาลที่6จนยกระดับทางสังคมกลับมามีบารมีอีกครั้งนั่นเองครับเจ้าพระยารามราคบสมัยวัยเด็กวัยเยาว์นะครับเคยเข้าไปอยู่ในพระบรมมหาราชวังในสำนักของพระพันปีหลวงไปอยู่กับพี่สาวครับสมัยเด็กๆได้เรียนหนังสือที่วัดบพิตรพิมุขคุณชานันยอดหงส์ในบรรยายว่าเข้ามาถวายตัวเมื่ออายุ14ครับแต่ว่าในบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยลงว่าอายุถวายตัวนี่คือ13ก็คงใกล้ๆกันแหละครับ 13-14 ปีนะครับการถวายตัวครั้งนั้นเนี่ยเป็นการอยู่กับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารครับหลังจากพระองค์เสด็จนิวัตกลับพระนครนะครับท่านกลับมาจากอังกฤษนะครับตอนนั้นท่านเรียนที่อังกฤษนะครับหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยเนี่ยเล่าว่าถวายตัวพร้อมกับพระยาอนิรุทธเทวาผู้น้องนะครับจากนั้นก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ศึกษาขนบธรรมเนียมราชการที่โรงเรียนมหาดเล็กของรัชกาลที่5นะครับก็คือโรงเรียนมหาดเล็กหลวงนั่นเองนะครับจนถึงอายุ18เมื่อเข้าปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็คือรัชกาลที่6ครั้งที่ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชนะครับก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เข้ารับราชการในพระองค์ในตำแหน่งสำรองราชการในเวรขวาครับเพื่อดูแลเครื่องเสวยและก็ปฏิบัติราชการทั่วไปในบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยยังเสริมอีกนะครับว่าเป็นผู้รับใช้อยู่ในห้องบรรทมเลยนะครับเจ้าพระยารามราคบเนี่ยเป็นผู้ได้ปฏิบัติใกล้ชิดตั้งแต่ตื่นบรรทมจนถึงเข้าบรรทมเลยครับซึ่งเจ้าพระยารามราคบก็ไม่เคยขาดงานเลยครับและก็สร้างความประทับใจได้อย่างรวดเร็วครับได้รับความไว้วางพระราชฤทัยอย่างมากความนี้ปรากฏในพระราชหัตถเลขานะครับในวันครบรอบ21ปีรัชกาลที่6ท่านบอกว่าเป็นอุปถากอันถูกใจหาผู้ใดจะเสมอเหมือนได้ยากและก็นับว่าเป็นคนหนุ่มที่อัศจรรย์ไม่เหมือนคนหนุ่มทั้งหลายที่เป็นที่ประทับใจขนาดนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่แค่มาจากลักษณะส่วนบุคคลหรอกครับประการหนึ่งคือท่านเจ้าพระยารามราคบเนี่ยท่านใกล้ชิดรัชกาลที่6มากนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับตั้งแต่ตื่นบรรทมถึงเข้าบรรทมเนี่ยร่วมโต๊ะเสวยทุกมื้อนะครับเป็นผู้ตามเสด็จจนถึงแทบทุกกิจกรรมที่พระองค์ทรงริเริ่มเลยแม้แต่ในเวลาที่พระองค์ไม่สบพระราชฤทัยคืออารมณ์เสียเนี่ยก็จะมีเจ้าพระยารามราคบอยู่ข้างๆเสมอครับในขณะที่ข้าราชการคนอื่นเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ครับเมื่อรุ่นหนุ่มเนี่ยก็ได้เป็นตัวละครผู้หญิงในละครพูดนะครับที่รัชกาลที่6ท่านโปรดละครนะท่านก็เขียนละครไว้บ้างและท่านก็ชอบเล่นละครเจ้าพระยารามราคบหนุ่มๆเนี่ยก็ได้เป็นตัวละครแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยนี่เล่าว่าเนื่องจากว่าเพราะหน้าตาดีครับและก็เหมาะสมกับอายุจึงมักได้เป็นบทนางเอกเสมอครับในบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยนี่เล่าถึงตำแหน่งของเจ้าพระยารามราคบไว้นะครับว่าถึงเวลาเสด็จขึ้นเสวยราชเป็นพระเจ้าแผ่นดินเจ้าพระยารามได้เป็นนายขันหุ้มแพรกรมมหาดเล็กหลวงเป็นขั้นแรกแล้วก็เลื่อนขึ้นเป็นจ่ายงเป็นพระนายสันเพชรและก็เป็นพระยาประสิทธิ์สุปการจนถึงพ.ศ.
2464 ก็ได้เป็นเจ้าพระยารามราคบอันเป็นชื่อที่มาจากชื่อผู้นั่งกลางช้างชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเป็นผู้ส่งศัสตราวุธถวายตามพระราชประสงค์จนทรงช้างชนะในยุทธหัตถีเมื่อ300 ปีมาแล้วนั่นแหละครับเมื่อพ.ศ. 2457 ครับเจ้าพระยารามราคบยังได้เป็นอธิบดีกรมมหาดเล็กนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ให้เชื้อพระวงศ์ใกล้ชิดและก็ไว้วางพระราชฤทัยเท่านั้นนะครับจากนั้นยังได้รับราชการในตำแหน่งสมุหราชองครักษ์เมื่อพุทธศักราช 2460 สามารถตามเสด็จโดยลำพังได้ครับนับว่าสนิทมากทีเดียวนะครับบทบาทและอำนาจของเจ้าพระยารามราคบเนี่ยขยายออกมานอกเหนือจากกรมมหาดเล็กด้วยนะครับโดยเป็นผู้ช่วยกระทรวงวังในนะครับพ.ศ. 2456 ปีถัดมาก็ยังได้เป็นองคมนตรีนะครับเมื่อถึงปี 2467 เนี่ยยศทหารของเจ้าพระยารามราคบก็ขึ้นถึงตำแหน่งพลเอกในกองทัพบกนะครับจากที่เริ่มต้นด้วยร้อยเอกกรมทหารรักษาวังเมื่อยังอยู่ในตำแหน่งจ่ายงนับว่าเร็วมากนะครับและในปีเดียวกันนั้นก็ยังได้เป็นพลเรือโทนะครับต่อมาในปี 2468 ก็ยังได้เป็นผู้ช่วยราชการกระทรวงทหารเรือจนเมื่อเปลี่ยนราชการในปีนั้นเองครับจึงได้ออกจากราชการและก็รับพระราชทานบำนาญปีละ 8,000 บาทครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นอัตราสูงสุดสำหรับผู้ที่ไม่ใช่เสนาบดีที่พ้นจากหน้าที่นะครับเรื่องนี้เนี่ยหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยเล่าเพิ่มเอาไว้นะครับว่าในตอนปลายของรัชกาลเนี่ยเจ้าพระยารามราคบเนี่ยมีอำนาจสูงสุดครับจะไปไหนก็ปักธงตราของตัวเองนะครับซึ่งเป็นธงที่มีพื้นแดงมีมานพยืนเชิญพระขันสีขาวอยู่นะครับอยู่ที่หน้ารถตำรวจก็จะเป่านกหวีดบอกกันให้ดูหนทางอย่างเหมือนกับในหลวงเสด็จเลยครับเวลามีการงานที่บ้านเนี่ยคนก็จะเต็มไปหมดครับมีการปูพรมทางเดินให้พอพระยารามเดินมาก็คนก็จะลุกขึ้นยืนพรึบพร้อมๆกันเลยครับทำให้พวกที่ถูกหาว่าจะเป็นกบฏพูดแล้วก็นินทาในหลวงกันว่าเที่ยวสงสัยคนอื่นเขาจะเป็นกบฏไอ้กบฏจริงๆอยู่ข้างๆนี่แหละ <laughs> อันนี้หม่อมเจ้าหญิงพิสมัยแกเล่าไว้นะครับที่จริงก็เป็นคำที่ค่อนจะรุนแรงไปนะครับแต่ก็เห็นได้ว่าน้ำใจคนภายนอกเนี่ยปั่นป่วนทีเดียวเพราะว่าเหตุพวกนี้มันเป็นเหตุเล็กน้อยแต่ก็ดูเกินหน้าเกินตาอะไรประมาณนั้นแหละครับถึงขนาดที่ว่าตอนที่รัชกาลที่6ท่านสร้างพระราชวังซึ่งก็คือพระราชนิเวศมฤคทายวันนะครับปัจจุบันนี้เราก็ไปเที่ยวกันได้นะฮะสิ่งที่น่าสนใจก็คือนอกจากสร้างพระราชนิเวศมฤคทายวันใหญ่โตนะครับบริเวณข้างๆพระราชนิเวศเนี่ยถัดออกไปสักหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบ้านพักซึ่งสร้างเอาไว้ให้กับมหาดเล็กคู่ใจ2ท่านนี้ก็คือเจ้าพระยารามราคบและก็พระยาอนิรุทธเทวาทั้งคู่เลยนะครับผมแอบบอกคุณผู้ฟังนิดนึงว่าลองไปเปิด Google Map นะครับแล้วก็ลองดูภาพถ่ายทางอากาศจาก Google Map เนี่ยของพระราชนิเวศมฤคทายวันเนี่ยถัดขึ้นไปด้านบนนิดเดียวครับก็ปัจจุบันเนี้ยรู้สึกจะเปิดเป็นร้านชาร้านกาแฟก็ไม่ทราบเป็นบ้านพักที่ผมว่านี่แหละครับซึ่งมองจากภาพแปลนนะครับมองจากข้างบนลงมาเนี่ยบ้านพักแห่งนี้เป็นรูปหัวใจนะครับไม่เชื่อลองไปเปิดดูครับคุณผู้ฟังจะเห็นอย่างที่ผมบอกเจ้าพระยารามเนี่ยท่านมีทรัพย์สินแล้วก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จำนวนมากนะครับพร้อมกับขึ้นเงินเดือนด้วยอีกทั้งได้รับพระราชทานสิ่งของต่างๆเมื่อครั้งที่ท่านอายุ 24 ปีเนี่ยรัชกาลที่ 6 ท่านพระราชนิพนธ์คำร้อยกรองเนี่ยพระราชทานพรและพระบรมราโชวาทให้เจ้าพระยารามด้วยนะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานของขวัญนั่นคือบ้านที่ชื่อว่าบ้านนรสิงห์ ซึ่งอย่างตอนนั้นยังสร้างไม่สมบูรณ์นะครับใหญ่เป็นคฤหาสน์เลยครับพระองค์มีพระราชหัตถเลขายืนยันการพระราชทานที่ดินแปลงนี้และก็บ้านหลังนี้ไว้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับตอนหนึ่งในนั้นเขียนว่าข้าพเจ้าเห็นว่าพระยาประสิทธิ์สุปการหรือหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญเป็นผู้ที่ได้รับใช้ใกล้ชิดกลากกรำมาด้วยความจงรักภักดีอันมั่นคงต่อข้าพเจ้ามาช้านานบัดนี้สมควรที่จะให้ที่บ้านอยู่เพื่อความสุขสำราญจะได้เป็นกำลังที่รับราชการสืบไปจึงทำหนังสือสำคัญฉบับนี้ยกที่ดินอันกล่าวมาแล้วข้างต้นให้เป็นสิทธิ์เป็นทรัพย์แก่พระยาประสิทธิ์สุปการหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญสืบไปพระยาประสิทธิ์สุปการหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญจะปลูกสร้างเปลี่ยนแปลงในที่รายนี้หรือจะซื้อขายให้ปันแก่ผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามแต่ใจพระยาประสิทธิ์สุปการตอนท้ายนี่เขียนไว้ว่าหนังสือสำคัญฉบับนี้ได้ลงชื่อและประทับพระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดินและสำหรับตัวข้าพเจ้ามอบให้พระยาประสิทธิ์สุปการหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญรักษาไว้และได้คัดสำเนาความต้องการมอบให้เจ้าพนักงานกรมพระคลังข้างที่รักษาไว้เป็นพยานด้วยอีกฉบับหนึ่งและในงานนี้มีสิ่งน่าสนใจอีกประการครับก็คือรัชกาลที่6ทรงฉายพระรูปนะครับคู่กับเจ้าพระยารามราคบนพระรูปมีพระราชหัตถเลขาเป็นลายมือของรัชกาลที่6นะครับเขียนเอาไว้ว่าให้พระยาประสิทธิ์สุปการเป็นพยานแห่งความเสน่หาก็นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเลยนะครับที่มหาดเล็กสักคนเนี่ยจะได้รับของขวัญขนาดว่ามีบ้านหลังหนึ่งชื่อว่าบ้านนรสิงห์ให้บ้านพร้อมที่ดินว่าอย่างนั้นแหละครับซึ่งคุณผู้ฟังหลายท่านคงทราบแต่ใครไม่ทราบผมจะบอกว่าบ้านหลังนี้ปัจจุบันนี้คือทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณผู้ฟังนึกภาพทำเนียบรัฐบาลออกไหมครับนั่นแหละครับนั่นคือบ้านที่รัชกาลที่6ท่านทรงสร้างและก็มอบให้กับเจ้าพระยารามราคบเป็นของขวัญครับด้วยความเสน่หาอย่างท่านว่านั่นแหละครับ โอ้โหให้ไม่เรียกว่าบ้านนะครับเรียกว่าคฤหาสน์ดีกว่าเพราะใหญ่มากนะครับสำหรับเรื่องส่วนตัวลักษณะนิสัยและก็ชีวิตเนี่ยในบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยอธิบายเสริมนะครับว่าเจ้าพระยารามราคบเนี่ยมีผู้หญิงหลงไหลมากมายนะครับตั้งแต่วัยหนุ่มไม่เพียงแต่เพราะได้เป็นนายโรงเอกของละครนะครับเจ้าพระยารามเนี่ยท่านมักสนุกครับในการทำให้คนสงสัยว่าติดคนนั้นบ้างติดคนนี้บ้างอยู่เสมอแต่ไม่ได้ชอบใครจริงจังหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยเล่าเอาไว้ว่าเจ้าพระยารามราคบเนี่ยเคยพูดว่าใครจะรักหม่อมฉันจริงนอกจากอยากเป็นท่านผู้หญิงใส่สายสะพายกลัดเข็มพระบรมนามาภิไธยให้เต็มไหลในวิทยานิพนธ์ของชานันยอดหงบรรยายเอาไว้ครับว่ารัชกาลที่6และเจ้าพระยารามราคบเนี่ยใกล้ชิดกันมากนะครับแต่มาเริ่มห่างกันเมื่อก่อนที่พระองค์จะสวรรคตเพียงปีเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเจ้าพระยารามราคบเนี่ยได้แต่งงานกับประจวบซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าพระยายมราชตลับสุขุมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่รัชกาลที่6ทรงเคารพนับถือนะครับหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยเล่าว่าแต่งงานเมื่อประจวบเนี่ยอายุแค่10ปีนะครับในปี 2467 นะครับจนเมื่อประจวบอายุ14ก็มีลูกผู้หญิงชื่อรุจิราและก็มีลูกชื่อมานนท์นะครับและเจ้าพระยารามราคบเนี่ยก็มีลูกและก็เมียอีกหลายคนเลยนะครับที่ว่าหลายคนนี้ขนาดไหนก็คือเจ้าพระยารามราคบเนี่ยท่านสมรสกับภรรยาท่านอื่นๆเนี่ยมีบุตรธิดารวมทั้งหมด 34 ท่านครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับมีบุตรธิดากับคุณหญิงประจวบรามราคบก็คือสมรสพระราชทานอย่างที่ผมเล่าไปเนี่ย2คนครับแล้วก็มีบุตรกับคุณนงครานพึ่งบุญณอยุธยานะครับอีก7คนนะครับแล้วก็มีบุตรกับคุณบุญเรือนพึ่งบุญณอยุธยาอีก9คนครับรวมไปถึงมีบุตรกับคุณพิศวาสพึ่งบุญณอยุธยาอีก7คนครับยังไม่พอครับมีบุตรกับคุณถนอมพึ่งบุญณอยุธยาอีก6ครับแล้วก็มีบุตรกับคุณพยุงวดีพึ่งบุญณอยุธยาอีก3ครับรวมทั้งหมดเนี่ยท่านมีบุตรธิดารวมกันเนี่ย34คนเลยครับ เยอะจริงๆนะครับในช่วงปลายแผ่นดินรัชกาลที่6เนี่ยท่านทรงประชวรครับเจ้าพระยารามราคบมาเฝ้าทุกคืนนะครับในงานเขียนของชานันยอดหงส์เนี่ยเล่าโดยอ้างอิงบทความนะครับที่ชื่อ I Lost a King โดย Ralph Waldo Mendelsohn นะครับซึ่งบรรยายว่าเมื่อใกล้สวรรคตเนี่ยเจ้าพระยารามราคบเป็นผู้ที่รัชกาลที่6ทรงวางพระหัตถ์ที่มือจนกระทั่งสวรรคตครับหลังจากสวรรคตเนี่ยมีบันทึกเอาไว้ว่าพระราชสมบัติส่วนพระองค์ที่พระองค์ซื้อมาด้วยทุนส่วนพระองค์เองก็มักจะตกเป็นของเจ้าพระยารามราคบและก็พระยาอนิรุทธเทวาครับครั้นเมื่อเปลี่ยนรัชกาลนะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่7เนี่ยภายหลังก็มีการตัดทอนรายจ่ายในพระราชสำนักนะครับหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยก็เลยเล่าเอาไว้ว่าเจ้าพระยารามราคบท่านก็กราบถวายบังคมลาครับทูลว่าจะไปหาวิชาความรู้ในยุโรปพร้อมด้วยครอบครัวนะครับเจ้าพระยารามราคบอยู่ที่ยุโรปนานนะครับจนเปลี่ยนแปลงการปกครองก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยในช่วงที่รัชกาลที่7ท่านเสด็จไปยุโรปพอดีนะครับเมื่อปี 2477 แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบดำรงตำแหน่งในบริษัทจำกัดบ้างเป็นประธานหรือกรรมการบ้างนะครับจนถึง 2506 ในสมัยรัชกาลที่9เนี่ยก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพระยารามราคบเนี่ยดำรงตำแหน่งสมุหพระราชวังและประธานกรรมการพระราชวังโดยยังไปปฏิบัติหน้าที่ฉลองพระเดชพระคุณตามที่สุขภาพจะอำนวยแหละครับนอกเหนือจากงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านนะครับมีกิจวัตรประจำวันก็คือการจดบันทึกซึ่งทำมาตั้งแต่อยู่ในวัยมัธยมนะครับจนถึงอสัญกรรมเลยนะครับนอกจากนี้ก็เพลิดเพลินอยู่กับการบำรุงดูแลเรือทั้งเรือยนต์และก็เรือกลครับอันนี้เป็นของชอบท่านชอบมาตั้งแต่รับราชการแล้วก็ไปพักตากอากาศที่ประจวบคีรีขันธ์ทุกๆปีครับเจ้าพระยารามราคบเนี่ยถึงแก่อสัญกรรมนะครับวันที่21ตุลา2510เวลา 4 ทุ่มเศษนะครับด้วยเส้นโลหิตแตกนะครับสิริอายุได้77ปี16วันที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับหลังจากเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ของรัชกาลที่9มาอย่างยาวนานนะครับ มีเรื่องซึ่งพาดพิงถึงเจ้าพระยารามราคบมากมายนะครับในเรื่องของอำนาจในเรื่องของการเข้าไปมีส่วนในการตัดสินพระทัยของรัชกาลที่6ในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการมีคู่ครองของรัชกาลที่6นะครับหลายๆท่านได้พูดเรื่องนี้เอาไว้พอสมควรนะครับแล้วก็มีหนังสือซึ่งมาจากวิทยานิพนธ์ซึ่งผมได้กล่าวไว้ของชานันยอดหงส์นะครับซึ่งหนังสือนั้นก็ชื่อว่าหนังสือนายในนะครับพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มติชนนะครับแล้วก็รวมไปถึงรายละเอียดที่ผมกล่าวถึงในบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลนะครับก็ลองไปหาหนังสือที่ชื่อว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นได้นะครับน่าสนใจทีเดียวผมแนะนำว่าถ้าใครสนใจเรื่องนี้มีเอกสารซึ่งมีเป็นบทบันทึกแล้วก็คุณชานันยอดหงส์ก็ ทำวิทยานิพนธ์ไว้ได้น่าสนใจทีเดียวนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นหนังสือที่อาจจะถูกห้ามขายอยู่สักพักหนึ่งครับแต่ปัจจุบันนี้หาอ่านได้นะครับลองดูครับ แล้วก็อนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพของเจ้าพระยารามราคบเองก็มีรายละเอียดเรื่องหน้าที่การงานชีวิตของท่านอยู่พอสมควรนะครับเจ้าพระยารามราคบเป็นนายในซึ่งว่ากันว่าเป็นนายในหรือว่าเป็นมหาดเล็กรับใช้ใกล้ชิดกับในหลวงรัชกาลที่6อย่างมากนะครับและปัจจุบันนี้ก็มีการพูดถึงในหลายๆแง่มุมนะครับซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอย่างที่ผมว่านะครับบริบทของยุคสมัยแต่ละยุคสมัยไม่เหมือนกันครับบางครั้งการเอารสนิยมหรือบริบทของปัจจุบันไปตัดสินอดีตในบางยุคสมัยก็จะดูไม่ค่อยเป็นธรรมแต่ในหลายเรื่องเมื่อปัจจุบันบริบทของสังคมเปิดกว้างแล้วก็รับรู้รับได้กับการใช้ชีวิตในรูปแบบที่เปลี่ยนไปเนี่ยบางบริบทในสังคมสมัยก่อนหรือเรื่องราวในสมัยก่อนบางเรื่องก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในปัจจุบันนี้แล้วนะครับเอาละครับวันนี้เล่าเรื่องนายในมาพอสมควรนะครับผมหวังว่าถ้าคุณผู้ฟังสนใจน่าจะไปหาอ่านได้ไม่ยากนะครับมีหนังสือดีๆหลายเล่มอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับพบกับคนติดเล่าได้นะครับทาง Facebook Fanpage คนติดเล่าแล้วก็ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast กดไลค์กดแชร์ใน Facebook แล้วก็กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใน YouTube Channel ด้วยนะครับวันนี้ผมปิงปองลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ